อธิบายหน่อยครับทำไมต้องมีฉุกเฉินหกเดือนหรือมากกว่าครับสามเดือนได้ไหมครับอืมเป็นคำถามที่โอเคนะฮะ อ่ะผมเอาอันดับแรกก่อน ว่าทำไมเราต้องมีเงินสำรองหกเดือนนะ คือหกเดือนเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่มากพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย ตั้งหลักได้ หากเกิดอุบัติเหตุทางด้านการเงินอุบัติเหตุทางด้านการเงินที่น่ากลัวที่สุดคืออะไร คือการที่รายได้คุณสูญหาย นึกภาพตามพรุ่งนี้เช้าตื่นมาตกงาน เอาเงินที่ไหนใช้บางคนบอกก็ไอ้บริษัทมันต้องชดเชยเราสิครับโค้ช <laughs> ปิดแล้วบางทีไปฟ้องมันมันก็ยังไม่จ่ายนะครับ อ๋อถ้างั้นก็เอาประกันสังคมมาครับอ่ะประกันสังคมถ้าคุณถูกให้ออกจากงานสูงสุดก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลาหกเดือนถ้าถูกให้ออก พอใช้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินสำรองอยู่หกเดือนแล้วก็อาจจะได้ประกันสังคมมาช่วยด้วยเกิดนายจ้างเกิดให้ชดเชยมาจริง ถูกไหมฮะไม่ต้องฟ้องกัน คุณยังหางานใหม่ไม่ได้แต่ด้วยสำรองหกเดือนมันทำให้คุณใช้จ่ายในแต่ละเดือนผ่านไปและมีเวลาคิด นะเวลาที่จะไตร่ตรองทำอะไรใหม่เริ่มอะไรใหม่ตรงกันข้าม ตกงานปุ๊บมีประกันสังคมอย่างเดียว ไม่พอใช้ ก็ต้องหยิบยืม และเป็นการหยิบยืมที่ไม่รู้จะหาเงินมาคืนเขาได้เมื่อไหร่ มันคือการตกลงไปในหลุมอย่างรุนแรง แล้วผมไม่เอาหกเดือนได้ไหมผมเอาสามเดือนได้ไหมได้ ถ้า หนึ่ง คุณมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง แล้วรายได้อีกทางหนึ่งของคุณนั้นพอๆกับรายได้ อีกทางหนึ่งเลยเช่นงานประจำคุณเงินเดือน สองหมื่น คุณมีธุรกิจ นอกเวลางานที่กำไรประมาณเดือนละ สองหมื่น อย่างนี้คุณสำรองแค่ สามเดือนก็พอได้เพราะเวลามันพังมันคงไม่พังคู่ อันนั้นต้องทำบุญหนักแล้วมึง <laughs> นะครับโอเคไหมเออสองคุณอาจจะเป็นคู่สามีภรรยาซึ่งหารายได้ได้ทั้งคู่เป็นพนักงานประจำทั้งผัวทั้งเมียเงินเดือน สองหมื่น สองหมื่น โอเคไหมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายส่วนกลางของครอบครัวประมาณ สี่หมื่น แล้วเราก็ทำหกเดือน คนใดคนหนึ่งตกงานอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นมันก็มีเวลาประคองกันไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องเงิน มันพอจะปรับมันพอจะเปลี่ยนได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองไปปรับดูว่าคุณเข้าเงื่อนไขไหมถ้าไม่คุณอยู่คนเดียวหารายได้คนเดียวก็ต้องเป็นหกเดือนไปก่อนนะครับ อืม